ชื่อแก้มกมลชนก วงศ์อิสระกุล เป็นนักวิชาการเชี่ยวชาญทางด้านอนุกรมวิธานปู สังกัดกองวิชาการธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ ตอนเด็กๆอ่ะเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้จักหรอกว่านักธรรมชาติวิทยาเนี่ยมันคืออะไร แต่จำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะ คือโตมากับธรรมชาติก็คือทะเล พ่อกับแม่คือพาเราไปแบบกินข้าวที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน พอโตมาหน่อยเขาก็พาไปสำรวจสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ทะเลอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ตามแอ่งน้ำขังในหาดหินอ่ะก็รู้สึกสนุกตอนเอ็นทรานอ่ะก็คืออยากเป็นสัตวแพทย์ แต่คือตอนนั้นอ่ะคะแนนมันไม่ถึงก็มีพี่สาว เขามา inspire ให้เราก็คือเอาหนังสือเกี่ยวกับการศึกษาทางทะเลเกี่ยวกับสัตว์ทะเลอะไรอย่างเงี้ยมาให้เราอ่าน ตอนนั้นอ่านก็รู้สึกว่าชอบนะมันเป็นอะไรที่สนุกเป็นอะไรที่แปลกดีไม่คิดว่าแบบในทะเลมันจะมีแบบเนี้ยทีนี้พอตอนเอ็นก็เลยเลือกเรียนตัดสินใจเรียนคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปเลย แล้วพอเราเรียนไปเนี่ยรู้สึกมันยิ่งใช่กับเรามากขึ้นเพราะว่ามันคือการเรียนที่มันไม่ได้มีแต่อยู่ในห้องอ่ะมันคือการออกภาคสนามไปเก็บตัวอย่างจริงไปเรียนรู้กับสัตว์จริงๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราสนุกเราชอบงานทางอนุกรมวิธานมากชอบถึงขนาดว่าตอนนั้นอ่ะนั่งเรียนนั่งดูนั่งคีปลาอะไรอย่างเงี้ยถึงประมาณแบบ 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยทุกวันเลย แล้วพอใกล้จะจบมันต้องทำโปรเจกต์จบ อาจารย์ที่เขาสอนวิชาปูอ่ะ เขาก็ต้องการผู้ช่วยที่จะไปเก็บ ภาคสนามคีปูจัดจำแนกปูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะขออาจารย์ไปทำแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำเกี่ยวกับงานทางอนุกรมวิธานปูมาเรื่อยๆเราก็พบแล้วว่ามันมีปูกลุ่มหนึ่งอ่ะ ซึ่งการจัดจำแนกในประเทศไทยอ่ะมันยังไม่เคลียร์ก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ทำอนุกรมวิธานของปูกลุ่มนี้พอช่วงที่ใกล้จะเรียนจบอ่ะมันประจวบเหมาะกับที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติเปิดรับสมัครนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกลุ่มกุ้งกั้งปูพอดีก็เลยตัดสินใจมาสมัครแล้วก็ได้มาเป็นนักธรรมชาติอยู่ที่นี่ค่ะ หลายๆคนอาจจะมองว่างานทางอนุกรมวิธานอะเป็นอะไรที่มันน่าเบื่อนะเพราะว่ามันคือการทำซ้ำๆวนลูปเดิมๆแต่สำหรับเราอะมันเป็นงานที่สนุกถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันอะมันจะอยู่ในแหล่งอาศัยเดียวกันอะยังไงมันก็ต้องมีความแตกต่างกันซึ่งอะไรพวกเนี้ยความแตกต่างพวกเนี้ยมันทำให้เราสนุกมันทำให้เราได้เรียนรู้ได้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับธรรมชาติมากขึ้นจริงๆมันเป็นงานที่สำคัญมากเลยนะคือมันเป็นงานพื้นฐานของวิทยาศาสตร์แทบจะทุกแขนงเลยอะคืออย่างน้อยๆว่าคุณจะทำงานหรือทำงานวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ตามอะอย่างน้อยๆอะคุณก็ต้องรู้ว่าชื่อวิทยาศาสตร์ของตัวนั้นอะมันคืออะไรซึ่งหน้าที่ของเราอะมันก็คือการทำตรงนั้นอะให้มันถูกต้องซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไปหรือมันจะเป็นประโยชน์ต่อ นักวิจัยรุ่นใหม่หรือที่ต้องการจะต่อยอดงานศึกษาของเราก็ได้มันเป็นอะไรที่มันแบบมัน happy มันโอเคมากเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราทำมาตั้งนานมันไม่สูญเปล่า
เนี่ยคือตัวใหม่ มันใหญ่ขึ้นเห็นปะเห็นไหมว่ามันใหญ่ขึ้น อันเนี้ยเวลามันจะโตอ่ะมันจะลอกคราบออกมา เนี่ยมันจะนิ่มๆอยู่
ก็อยากจะฝากน้องๆทุกๆคนหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆการที่จะเรียนรู้ใส่ใจห่วงใยธรรมชาติอ่ะมันเรามองว่ามันเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนอ่ะพื้นที่ทางธรรมชาติมันก็ลดน้อยลงไปมากซึ่งยิ่งเราทำร้ายธรรมชาติมากเท่าไหร่อ่ะสุดท้ายผลเสียมันก็ย้อนกลับมาเท่านั้นอ่ะธรรมชาติอ่ะมันเป็นห้องเรียนที่มันกว้างใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบเป็นห้องเรียนที่มันไม่ได้จำกัดวัยของนักเรียนอ่ะคือยิ่งเรารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันใช่กับเราเรายิ่งต้องมุ่งมั่นทำต่อไปเรื่อยๆยังไงสักวันหนึ่งอ่ะโอกาสมันก็ต้องเป็นของเราอยู่แล้ว